ไม่
ไม่เป็นไร
วันนั้นก็เคยอยากต่อยคนแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่าไป
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับโอ
พูดไปสิหมา
้
เอาว่าไงต่อ เฮ้ยจะไม่พูดอย่างนั้นสิหมา
อ้าวร้องเพลงต่อ
โอ้ยเขาไม่ได้อยากฟังเราร้องเพลงเขาอยากฟังเราคุย กูรู้ว่าอะไร FC อยู่หนาเวทีนั่นตอนนี้
อ่ะ
ใน stream live ช่วงนุกไปร้องเพลง
เออง่วงนอน
พอคุยกันตอนนั้น
เตรียมตัวเตรียมตัว
จะพูดอะไรวะจะพูดอะไรต่อวะจะพูดอะไรต่อวะพูดไม่ง่วงนอนแล้วไม่ง่วงนอนแล้วตอนนี้บางคนลุกก็ไปเอามาม่ามากินแล้ว
เออ
ลวกมาม่ากินแล้วดูแล้ว
ผมแนะนำอะไรอย่างได้ไหมฮะ
อะไรครับ
ครับ
ทำทอล์กโชว์ดีกว่าครับผมว่า
โอ้พอใจเลยนะ ดู
เคย
ดูคนอื่นตั้งกล้องธรรมดานะตั้งกล้องธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
พี่น้อยสุวรรณเอาขาตั้งกล้องมาพร้อม
โอ้ หน่อยสุวรรณนี่ก็มีเรื่องเล่าดิ
อ่ะเป็นอย่างอ่ะ
พวกนุกธดลเบิ้ลปทุมราชพี่โหน่งหรือทุกคนบินกลับมาถึงไทย
อ่ะ
ปอหลูอีหยังปอหลูอีโหน่งอีเหน่งเราไปขับผมอยู่ในข้างในผมดิ
อ่ะ
แล้ววันนั้นไม่รู้เกิดเหตุอะไร ตำรวจเครื่องบินเข้าไป
เขาไปทำอะไร
ระงับเหตุหรือมีอะไรสิ่งกฎหมายอะไรเขาเดินไปปั๊บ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 หน่อยสุวรรณยางมากครับน้อง
แล้วยังไงต่อฮะ
ผมเคยถามแล้วเขาถ่ายให้ใคร
ยังไงต่อ
จะถ่ายให้พี่ FC ดูว่าลงเครื่องมาเป็นยังไง
อ่า
ผมก็ถ่าย ตำรวจยางมากเลยสองคน สมมติอันนี้ก็น้อยสุวรรณเนาะ มาใคร อย่างนี้เลย มาใคร รู้ไหมน้อยสุวรรณตอบว่าไง
ว่าไงครับ
อ๋อมากับน้อง แล้วมึงคิดว่าไง นุกกับเบิ้ลแม่งยืนอยู่เงี้ย
เกือบโดนรวบแล้ว
พี่หนองว่าไงรู้ไหม อีนี่ ใช่ไหมเอาใช่ไหมผมพูดความจริงไหม แล้วทีนี้เขาแกก็เลยโชว์บัตร
อ่า
เป็นพนักงานในนั้น
แกเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานในนั้นก็เลย ได้ออกไปเกือบนิดเดียวเกือบเป็นสัง
เกือบแล้วเกือบสัง
ในเรื่องเล่าของน้อยสุวรรณนะครับเป็นคน support ดีพาน้องไปในเครื่องเนี่ยผมมีไม่กี่คนหรอก
ในเกรด
ไม่เกต
อ่า
ช่วยน้องทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ มีแม่น้อย
ในเครื่องมันลึกไป
แม่เรามาไหมแม่เราไหนล่ะ
ไม่เล่าไหนได้ไม่เล่า
แม่เรามา ไม่เห็นเลย
อันนี้ผู้หนึ่งอันนี้
ก็นี่ไงแม่เอ้ย
เสียวขาวนั่นขายไว้ยุงในหันนั่นร้อยเอาไว้
แม่เราไงเออแม่เรา
เออ
ไม่ข่อยกินอยู่นั่น
พี่แอม เอ้า
ชอบแอบขโมยวายตัวเองมาขายน้องไหนไม่รู้
พระเจ้า
แต่มาบอกน้องว่าพี่ซื้อมาให้แต่จริงแอบขโมยมา
โดนแน่ๆโดนจริงๆโดนจังๆ
บางครั้งเราเดินผ่านเราจะไปต่างประเทศหรือไปข้างนอกเนี่ย นั่งขายอยู่ดีๆนะทิ้งร้านเฉย
เอ้า
วิ่งตามกูเฉยเลย
ใช่หรือเปล่าพี่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยรอบหน้าคุณจะถ่ายคลิปไว้นะ ไป
ฮะ
อ๋อ ตอนนี้บอกปิดไฟให้หน่อยครับ
อ๋อ
ไฟมันส่งแต่โต๊ะเขา
ลืม
ครับ
เหนื่อย
เพลงมาท่านห้องมันเมื่อยอีกแล้ว พระเจ้า เซอร์ไพรส์ครับเพื่อนฮะ
ผมถามโต๊ะนี้ว่าโต๊ะใครทำไมปล่อยว่างงี้ คุณนายหวัง
คุณนายหวังไปไหนล่ะ
คุณเป็นอะไรพูดคุณนายหวังเอา
โอ้โห
โอ้ย ทำไมถึงไม่เข้ามาครับ
โอ้โห
มันเป็นแป้วอยู่ตรงนี้เนี่ยมัน
มันเป็นโล่งๆเป็นโล่ง
เป็นแป้วคือเป็นหลุมอุกกาบาต
โอ้มันเป็นช่องว่าง
พูด และเราทุกวันนี้เราก็อยู่กรุงเทพไงเราไม่ค่อยรู้ภาษาแบบนี้ไง
ใช่
คุณนายหวังคุณนายหวังคุณนายหวัง หลังๆมาพักหลังมาเนี่ย
เอาเป็นไงครับ
นุกไปจะน้อยนิดนึง
อ๋อ
แต่ก่อนเคยเซบายเคยให้ทีละพันสองพัน
เป็นไงตอนนี้เป็นไงครับ
คนละร้อย
เขาเรียกอะไรรู้ไหม
เรียกอะไรฮะ
เรียกประคองชีวิตไปก่อนครับช่วงนี้
ประคอง โอ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฮะ
้ยไม่ประคองไม่ประคอง
ทำไมฮะ
บินไปด้วยกันเนี่ยไปต่างประเทศด้วยกันที่ไปไลฟ์ FC ดูนี่
ครับ
อ่ะ
โอ้โหคุยอยู่ตลอดทาง จะ
ทำไมฮะ
กดเสื้อเขา
อ๋อจะกดเสื้อของที่เพิ่งปล่อยคอลเลคชันใหม่มาเหรอครับ
นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นแบมแบมเป็น ไอพี่หวังเป็นอะไรเงี้ย ผมบอกเลย 4-5 พัน 4-5 แสนไปคอนเสิร์ตกูจะไปดีไหมวะ แล้วคุยกันนะ
อ่ะ
อ้าวผมอยู่ตรงเนี้ยผมก็เหมือน ตัวแทนนุกปายไม่คิดว่ากูจะคุยไปฟังหรอวะ
เอออดเก้าอี้สองตัว
เอาไม่ต้องเล่นเพลงแล้วเหรอครับ
อันนั้นนั่งคุยยาวๆ
เยอะนั่งคุยยาวๆ
พี่ถาม FC ดูเลย
ขอเรนูด้วยฮะแล้วสั่งอะไรกินกันเลยครับผมฮะ
ไม่ พี่ถาม FC ดูเลยพี่ถาม FC ดูเลยพี่เบิร์ดถาม FC ดูเลย
ถามว่าอะไรครับ
แต่ก่อนน่ะฮีทฮอยกับสิงห์แบนด์แต่ก่อนน่ะเคยนอนรอมาแล้วนะ
ยังไงครับ โอ้โห
เขาเคยนอนรอมาแล้วนะ
เอ้าพูดขนาดนี้รออะไรอะพี่นอนสิ
อ้าว ตอนนี้บอกเลยงานวันนี้นะ บอกเลยจบงานคอนเสิร์ต
เป็นไงครับ
โอ้ยแม่ยวนแม่เจนจัดดีมากเลย ไปไปไป เมื่อย
เอาจริง